ลอว์เรนซ์ หว่อง นายกรัฐมนตรีสิงคโปร์เผยแพร่ประกาศยุบสภาของประธานาธิบดีสิงคโปร์ ระบุด้วยนะคะว่าเขาขอให้จัดการเลือกตั้งขึ้นเนื่องจากต้องการเปิดทางให้ชาวสิงคโปร์ได้ตัดสินใจเลือกรัฐบาลที่จะมานำพาประเทศในช่วงเวลาวิกฤตหลังจากโลกของเรากำลังเผชิญความเปลี่ยนแปลงที่ไม่แน่นอนและอาจจะถึงขั้นไร้เสถียรภาพมากขึ้นไปอีก หน่วยงานด้านการเลือกตั้งสิงคโปร์เนี่ยประกาศจัดการเลือกตั้งทั่วไปในวันที่ 3 พฤษภาคมนี้นะคะและกำหนดให้วันที่ 23 เมษายนเป็นวันรับสมัครเลือกตั้งจะทำให้ผู้สมัครมีเวลาหาเสียงเพียง 9 วัน การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นครั้งแรกของลอว์เรนซ์ หว่องในฐานะผู้นำพรรค PAP นับตั้งแต่ที่รับไม้ต่อมาจากลีเซียนลุงอดีตนายกรัฐมนตรีเมื่อปีที่แล้ว PAP เนี่ยเป็นพรรครัฐบาลที่ครองอำนาจมาตั้งแต่อังกฤษให้อำนาจสิงคโปร์ปกครองตนเองเมื่อปี 1959 ถือเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกในรอบหลายปีนะคะที่ผู้นำพรรค PAP เนี่ยไม่ได้มาจากตระกูลลี ผลสำรวจ โดย Black Box Research ชี้ว่าตัวของวองที่ปัจจุบันอายุ
Imposed zero tariffs on US imports, and we actually run a trade deficit
52 ปีเนี่ย มีคะแนนนิยม คงที่อยู่ที่ราว
with the US, meaning we buy more from them than they do from us.
75% นะ คะ ส่วนคู่ แข่งคือปริตัมซิงผู้นำพรรค Workers' Party
If the tariffs were truly reciprocal,
พรรคฝ่ายค้าน ของสิงคโปร์ มีคะแนนนิยมเพิ่ม 7 จุดเป็น
and if they were meant to target only those with trade
71% จาก เมื่อไตรมาสที่แล้วแม้ว่าจะโดนคดี
surpluses, then the tariff for Singapore should be zero.
ให้การเท็จ ต่อคณะกรรมาธิการสภาด้วยก็ตาม แต่อย่างไรก็ดีคาดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ชาวสิงคโปร์จะไปให้ความสนใจในเรื่องประเด็นค่าครองชีพการจัดสรรที่อยู่อาศัยการจ้างงานการบริการสุขภาพหลังจากที่หลังๆมานี้ก็ไม่ต่างจากอีกหลายประเทศนะคะประชากรสูงอายุสัดส่วนเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้ Black Box Research ยังรายงานผลสำรวจด้วยว่าประมาณ 3 ใน 10 ของชาวสิงคโปร์ที่เขาไปสอบถามมาเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจจะเลือกใครนะคะ ส่วนอีกผลสำรวจความคิดเห็นที่จัดทำโดย YouGov เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาพบว่าชาวสิงคโปร์44%ตัดสินใจแล้วว่าจะเลือกใครในการเลือกตั้งที่จะมีขึ้น โดยในจำนวนนี้มีถึง63%ที่บอกว่าตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะเลือกพรรครัฐบาลส่วนอีกประมาณ15%ระบุว่าจะเลือกพรรคฝ่ายค้านแล้วก็มีอีกผลสำรวจล่าสุดที่ YouGov เพิ่งเผยแพร่มาเมื่อวานนี้เลยบอกว่า พรรครัฐบาล PAP เนี่ยน่าจะได้คะแนนเสียง อย่างน้อย40%ขณะที่พรรคฝ่ายค้านน่าจะได้12%เท่ากับว่าแนวโน้มผลการเลือกตั้งครั้งนี้พรรครัฐบาลสิงคโปร์คือพรรค PAP เนี่ยก็น่าจะยังครองอำนาจต่อไปได้นะคะเพียงแต่ว่าอาจจะเผชิญความท้าทายจากพรรคฝ่ายค้านที่ก็กำลังได้รับความนิยมเพิ่มขึ้น โดยถ้าย้อนไปดูการเลือกตั้งครั้งล่าสุดก็คือปี 2020 เนี่ยพรรครัฐบาลกวาดที่นั่งในสภาไปได้ 83 ที่นั่งจากทั้งหมด 93 ที่นั่งคือเสียที่นั่งให้ฝ่ายค้านเนี่ยไป 10 เก้าอี้แต่นั่นถือเป็นการสูญเสียที่นั่ง ครั้งที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์นะคะส่วนปีนี้เนี่ย มีการเปิดให้ลงชิงชัยทั้งสิ้น 97 ที่นั่ง การเลือกตั้งครั้งนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือจัดขึ้นท่ามกลางสถานการณ์โลกที่กำลังคุกรุ่นจากสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนนะคะกระทรวงการค้าและอุตสาหกรรมสิงคโปร์ประเมินว่าปีนี้เศรษฐกิจสิงคโปร์จะโตสูงสุดได้แค่เพียง2% เท่านั้นจากเดิมคาดไว้สูงสุด3% เนื่องมาจากผลกระทบของสงครามการค้านี่แหละ เพราะว่าสหรัฐเองก็ตั้งภาษีนำเข้าสินค้าจากสิงคโปร์อยู่ที่ร้อยละ 10 เหมือนกันนะคะ แล้วดูเหมือนว่าอ่ะยังไงก็น่าจะเห็นผลลางๆออกมาแล้วว่าใครจะชนะก็ดี แต่ว่ามีข้อมูลที่น่าสนใจคือเขาบอกว่าคนที่ยังไม่ตัดสินใจในการเลือกตั้งครั้งนี้ ว่าจะเลือกใครเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่อายุไม่ถึง 30 ปี กับอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ครอบครัวที่มีรายได้ค่อนข้างน้อยอันนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจสักเท่าไหร่
ครับ ครับก็ PAP ก็น่าจะมาอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าก็ดูจะเป็นเช่นนั้นมาตลอดเลยนะครับแต่ว่าเสียงที่ฝ่ายค้านได้ที่เพิ่มขึ้นมันก็อาจจะสะท้อนอะไรบางอย่างในสังคมสิงคโปร์ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็อย่างที่คุณวิถาบอกไปนะครับว่าการเลือกตั้งครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นเนี่ยได้10ที่นั่งนี่ถือว่าเยอะนะในทางการเมืองของสิงคโปร์เพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์เนี่ยจริงๆพรรคฝ่ายค้านนี้ได้คะแนนเสียงน้อยมากในสภานะครับแล้วมีข้อมูลปี 2015 เนี่ย PAP ได้ 83 แล้วก็พรรคฝ่ายค้านได้ไป 9 ที่นั่งเท่านั้นเอง หรือถ้าย้อนกลับไปปี 2006 นี่เห็นภาพชัดมากนะครับพรรครัฐบาลเนี่ยได้ไป 82 ที่นั่ง ขณะที่พรรคฝ่ายค้านได้แค่ 3 ที่นั่งในสภาเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นก็จะค่อนข้างชัดเจนสำหรับการเลือกตั้งในสิงคโปร์ แต่ว่าครั้งนี้ก็น่าจะเป็นที่จับตานะครับว่าทางพรรคอื่นๆที่ไม่ใช่ PAP เนี่ยจะได้ที่นั่งมากขึ้นหรือเปล่านะ
ไม่ได้ดูว่าได้กี่เก้าอี้นะ PAP ดูว่าเสียกี่เก้าอี้
ครับ ครับ